สวัสดีค่ะ จากช่องกุ้งรีวิวแหลก Channel นะคะ วันนี้กุ้งพามาดูนะคะ ปลูกริบบิ้นชาลีนะคะ โดยให้เกาะ เป็นอิฐประสานนะคะ ที่กุ้งทำชุดน้ำตกตั้งฮวงจุ้ยไว้หน้าบ้านนะคะ ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ก็ อาจจะไม่ชัดมากนะคะ สีเขาจะแบบชมพูสวยแล้วก็แบบ สดชื่นเด้งมากเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเลี้ยงแบบง่ายๆนะคะ นะคะ เอาเกาะตามอิฐประสานไว้ น้ำตกก็ไม่ได้เปิดตลอดเวลานะคะ ลูกค้าจ๋า กุ้งก็จะเปิดเฉพาะช่วง กลางวันนะคะ พอปิดหน้าร้านนะคะ เปิดตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงนะคะ ถึงสองทุ่มครึ่งกุ้งก็จะปิดนะคะ นี่ก็จะเกาะอยู่ที่ น้ำรินนะคะ เลี้ยงง่ายๆค่ะ อย่างนี้ก็สดชื่นนะคะ ริบบิ้นชาลีเขาจะมีหลายร่างนะคะ ลูกค้าโดนแดดหรือว่า อยู่ในร่มสีก็จะแตกต่างกัน อันนี้โดนแดดจัดมากนะคะ สีก็จะสวยสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า ยังไงถ้าใครสนใจปลูกเลี้ยงนะคะ จะดูเป็นแนวทางก็ได้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ น้ำตกที่กระเด็นก็ทำให้เขาสดชื่นได้แล้วนะคะ ยังไงถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามร้านค้าให้กุ้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ